การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเมืองนครปฐมได้ทำการสำรวจความต้องการของผู้ใช้บริการผ่านทาง QR Code และแบบสอบถาม เพื่อปรับปรุงบริการให้ตรงใจลูกค้า 6 ด้าน จากกลุ่มตัวอย่าง 168 คนได้ผลสำรวจดังนี้ 1. ประเภทงานบริการได้คะแนนความเหมาะสม 100 2. วันและเวลาให้บริการได้คะแนนความเหมาะสม 100 3. การเข้าถึงจุดให้บริการได้คะแนนความเหมาะสมร้อยละ 97 4. สิ่งอำนวยความสะดวกได้คะแนนความเหมาะสมร้อยละ 99 5. สถานที่ให้บริการได้คะแนนความเหมาะสมร้อยละ 99 6. การรับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการให้บริการได้คะแนนความเหมาะสมร้อยละ 98 ได้สรุปข้อเสนอแนะด้านต่างๆออกมาได้ดังนี้ 1. ปรับปรุงที่จอดรถ 7 ราย 2. ปรับปรุงห้องน้ำ 5 ราย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเมืองนครปฐมได้ดำเนินการปรับปรุงบริการจากผลสำรวจดังนี้ ด้านบริการชำระเงิน เพิ่มช่องสแกน QR Code ที่เคาน์เตอร์ ลดการใช้เงินสด เพื่อลดระยะเวลาในการชำระเงิน ทอนเงินของลูกค้าแต่ละราย เปิดบริการ Drive Thru ตั้งแต่ 7.30 เป็นทางเลือกให้แก่ลูกค้าที่ต้องเข้ามาติดต่อเพื่อชำระเงินเพียงอย่างเดียว มีการส่งเสริมช่องทางออนไลน์ PEA Smart Plus และ e-Service จัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ รวมถึงมีพนักงานแนะนำการดาวน์โหลดต่างๆ ให้แก่ผู้บริการ ด้านเวลาให้บริการ มีการรับเงินตั้งแต่เวลา 7.30 ถึง 16.00 และมีการจัดตารางพนักงานรับเงินนอกเวลาทำการ งานบริการรับคำร้องบริการขอติดตั้งมิเตอร์ ขยายเขตไฟฟ้า ตั้งแต่เวลา 8.30 ถึง 16.30 งานแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้อง จัดพนักงานอยู่เวรแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้องตลอด 24 ชั่วโมง บริการสถานีชาร์จรถไฟฟ้า PEA VOLTA ตลอด 24 ชั่วโมง ด้านการเข้าถึง มีการติดป้ายบอกทาง รอบรัศมี 2 กิโลเมตร มีการปรับปรุงลานจอดรถ เพิ่มร่มเงาให้แก่ลูกค้าที่เข้ามารับบริการ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเมืองนครปฐมได้นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ดังนี้ ด้านระบบออนไลน์ มีแอป PEA Smart Plus e-Service คอยให้บริการ ตรวจสอบชำระค่าไฟฟ้า แจ้งปัญหาไฟฟ้าขัดข้อง ขอใช้บริการออนไลน์ ขอติดตั้งมิเตอร์ เพิ่มลดขนาดมิเตอร์ มีการแจ้งเตือนข่าวสารทุกอย่างภายในแอป มี Line Official PEA Next รับการแจ้งเตือนค่าไฟฟ้าและข่าวสารสำคัญ แจ้งไฟดับไฟขัดข้องได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมง เช็คยอดค่าไฟง่ายๆ ในแชทเดียว ติดต่อเจ้าหน้าที่ส่งคำร้องรับคำปรึกษาได้ทันที มีระบบอ่านหน่วยมิเตอร์อัตโนมัติ AMR ลดข้อผิดพลาดในการอ่านหน่วยมิเตอร์ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเมืองนครปฐม ปัจจุบัน มีมิเตอร์ระบบอ่านหน่วย AMR และมิเตอร์อัจฉริยะ AMI โดยติดตั้งให้กับผู้ใช้ไฟฟ้ารายใหญ่กว่า 80% ของผู้ใช้ไฟฟ้ารายใหญ่ทั้งหมด โดยผู้ใช้ไฟฟ้าสามารถเข้าระบบเพื่อศึกษาดูพฤติกรรมการใช้งานของสถานที่ใช้ไฟตนเองผ่านเว็บไซต์ และยังมีระบบใบสั่งงานเพื่อติดตามการปฏิบัติงานกรณีเกิดความผิดปกติกับมิเตอร์ ทั้ง AMR และ AMI โดยมีเจ้าหน้าที่ติดตามและตรวจสอบใบงานภายใน 7 วัน มีระบบ UQ มาช่วยวิเคราะห์และหาสาเหตุในการเกิดปัญหาค่าไฟฟ้าแพง มีโปรแกรมวิเคราะห์ระบบไฟฟ้ากำลังแบบออนไลน์ OPSA Online Power System Analysis มาต่อยอดในการแก้ไขปัญหาหม้อแปลง จ่ายโหลดสูงเพื่อลดปัญหาการจ่ายแรงดันไฟฟ้าต่ำกว่ามาตรฐาน กรณีอุปกรณ์ป้องกันชำรุดจากโหลดการใช้ไฟฟ้าที่สูง และรองรับการใช้งานโหลดที่มากขึ้น ในปัจจุบัน เช่นการเพิ่มขึ้นของรถยนต์ไฟฟ้า EV เป็นต้น มีเครื่องตรวจสอบความถูกต้องการเข้าสายไฟฟ้าภายในบ้าน เพิ่มความสามารถในการตรวจสอบมาตรฐานระบบไฟฟ้าภายใน และทดสอบการทำงานของอุปกรณ์ป้องกันไฟรั่ว RCCB RCBO ด้านบริการฉุกเฉิน มีระบบ PEA Call Center 1129 สามารถโทรแจ้งได้ตลอด 24 ชั่วโมง มีระบบแจ้งเหตุไฟฟ้าขัดข้องผ่านไลน์กลุ่มไฟฟ้า แผนกปฏิบัติการและบำรุงรักษาตอบกลับไม่เกิน 30 นาที มีระบบจัดการเสียงของลูกค้า PAVOC System โดยข้อมูลเสียงของลูกค้าจากทุกช่องทางจะถูกเก็บผ่านระบบนี้ มีการจัดเก็บข้อมูลข้อร้องเรียน ผู้ติดต่อลูกค้า ผู้รับผิดชอบในการดำเนินการแก้ไข และมีระบบติดตามข้อร้องเรียนผ่านระบบ รวมถึงการวิเคราะห์ วิธีป้องกันไม่ให้เกิดข้อร้องเรียนซ้ำเพื่อการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน มี Alert Bot ติดตามข้อร้องเรียน ควบคู่กับระบบฟังเสียงของลูกค้า โดยเชื่อมต่อกับ PEA VOC System โดยเมื่อมีเรื่องร้องเรียน ระบบจะแจ้งเตือนผู้ดูแลในหน่วยงานทันที มีการติดตั้งเครื่องสำรองไฟฟ้า ให้ผู้ป่วยติดเตียง กรณีมีแผนดับไฟขณะทำงาน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเมืองนครปฐมมีการพัฒนาพนักงานดังนี้ ด้านการฝึกอบรมประชุมติดตาม มีการประชุมประจำเดือน ติดตามงานบริการทุกด้าน ให้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งหาแนวทางการแก้ปัญหา ความหนาแน่น และเพิ่มขึ้นของประชากรที่เข้ารับบริการ โดยมีแผนที่จะจัดตั้งการไฟฟ้านครปฐม 2 มี Safety Talk สัปดาห์ละ 1 ครั้ง มีการฝึกทบทวนการปฏิบัติงาน ตรวจสอบเครื่องมือความปลอดภัย และเน้นย้ำตระหนักถึงความปลอดภัยในการทำงาน มี Service Talk เพื่อยกระดับมาตรฐานในส่วนของงานบริการ มีการเรียกพบผู้รับจ้างของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเมืองนครปฐมเข้าเน้นย้ำกระบวนการการทำงานให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน มีระบบสารสนเทศของการจัดการความรู้เพื่อให้บุคลากรสามารถเข้าถึงได้ ผ่านเว็บไซต์ KMC PEA ซึ่งพนักงานสามารถค้นหาข้อมูลทั้งเรื่องของการปฏิบัติงานและนวัตกรรมผ่านเว็บไซต์นี้ ซึ่งเป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้ที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองตลอดเวลา ด้านแรงจูงใจ มีการมอบรางวัลแก่พนักงานดีเด่นจากคะแนนความพึงพอใจ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้มอบประกาศเกียรติคุณให้แก่พนักงานที่มีอายุงานเกิน 20 ปีขึ้นไป การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเมืองนครปฐมมีความร่วมมือและบริการเชิงรุก ดังนี้ ด้านการร่วมมือกับหน่วยงานอื่น มีการเข้าปรับปรุงภูมิทัศน์องค์พระปฐมเจดีย์ตามข้อหารือจากผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม เนื่องจากองค์พระปฐมเจดีย์เป็นสถานที่สำคัญ และมีประชาชนเข้าออกเป็นจำนวนมาก รวมทั้งเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนจังหวัดนครปฐม มีการจัดระเบียบสายสื่อสารกับบริษัทโทรคมนาคม เพื่อเกิดการรื้อสายที่ไม่ได้ใช้งาน ติดตั้งอุปกรณ์ยึดโยงสายสื่อสารที่ใช้งานเพื่อเกิดความปลอดภัยของประชาชน มีการร่วมมือกับเทศบาล อบต. ในงานประชาสัมพันธ์โอนย้ายพื้นที่ให้บริการ และงานความร่วมมือตัดต้นไม้กับเทศบาล ป้องกันการเกิดไฟฟ้าดับเป็นวงกว้าง มีการประสานงานกับตำรวจปิดถนนขณะทำงาน ให้ประชาชนสามารถสัญจรไปมาได้อย่างสะดวกปลอดภัย ด้านบริการเชิงรุก มีการจัดแผนบำรุงรักษาหม้อแปลง 950 เครื่อง จาก 1,900 เครื่อง โดยตั้งเป้าดำเนินการให้ครบภายในปี 68 มีการจัดตั้งชุดเฉพาะกิจตรวจสอบมิเตอร์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพงานตรวจสอบมิเตอร์ มีการเข้าร่วมดำเนินการติดตั้งเครื่องสำรองไฟฟ้าในงานพิธีสำคัญต่างๆ มีการเข้าชี้แจงลูกค้ากรณีร้องเรียน ทำความเข้าใจ หารือส่วนที่เกี่ยวข้อง หาแนวทางปฏิบัติแก้ไขปัญหาต่อไป ด้านบริการชุมชน มีการเข้าตรวจสอบระบบไฟตู้น้ำดื่มในโรงเรียน และทำการเปลี่ยนอุปกรณ์ แก้ไขจุดเสี่ยงอันตราย ติดตั้งอุปกรณ์ตัดไฟรั่ว ให้นักเรียนที่ใช้ตู้น้ำดื่มเกิดความปลอดภัยในการใช้งาน มีการเข้าร่วมในศาสนพิธีต่างๆ มีพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเมืองนครปฐมร่วมบริจาคโลหิต และส่งมอบให้สภากาชาดไทย มีการมอบปฏิทินอิสลาม ณ มัสยิดปากีสถาน จังหวัดนครปฐม มีการร่วมบริจาคแผ่นเพจมิเตอร์ เพื่อจัดทำขาเทียมให้แก่โรงพยาบาลดอนตูม ซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครปฐมได้รวบรวมจากทุกการไฟฟ้าในสังกัด และส่งมอบให้โรงพยาบาลแทนการทำลายในทุกปีอย่างต่อเนื่อง ด้านผลสำเร็จ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้รับรางวัล The Best Contact Center Award 2024 จากระบบความพึงพอใจของประชาชนผ่านระบบ Smile Box สถานะสะสมตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนธันวา 2567 จำนวน 74,000 ราย พบว่ามีความพึงพอใจเฉลี่ย 4.92 คิดเป็นร้อยละ 98 การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเมืองนครปฐมมุ่งมั่นในการดำเนินงานทุกภารกิจการให้บริการ เพื่อให้ผู้รับบริการมีความสะดวก ปลอดภัย และเป็นส่วนหนึ่งของงานบริการต่อไป